สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองเงินนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านหัวนาคำแล้วค่ะ มาพร้อมกับพ่อพลายหนุ่มเสกค่ะ พาเลนได้ย่ามา ให้พ่อใหญ่ด้วยค่ะ มาแล้วพ่อใหญ่ศรีทับไทย วันนี้น่าจะเป็นพลายงามมานะคะ ก่อนจะแห่กฐินก็ เส้นประกำก่อนนะคะ เด็กๆก็ มารอค่ะ มารอแต่ง ชุดอย่างสวยเลยค่ะ วันนี้ชุดแดง ชุดแดงทั้งทีมเลยค่ะ โอ้หมูดาว หล่อมากเลยค่ะวันนี้ สงสัยพ่อใหญ่นี้ต้องแพ้ชุดแดงแน่ๆเลย ชุดแดงของหมูดาว
เลื่อนไปเช็ค
มาคนใดก็ได้
พี่อ้นก็มานะคะพี่อ้นก็มา
มีแล้วครับมีแล้วมีแล้ว
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตามให้ช่องน้องใบรักด้วยนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจ
โอ้ค่ะหมูดาวค่ะน่ารักมากเลยค่ะ นอนลง
ใช่ค่ะพี่บัวลาพักร้อน1วันนะคะที่ มีราคานะคะ
มาเจอมาจีมาจี
ดาวที่พี่บัวไม่ได้มานะคะ
มาจากกำลังหลวง ตั้งใจตั้งใจตีจุดทางตั้งใจบ้านจะเมืองจะไปจะไป
คงตกใจยังไม่หายนะคะ
เอ้ยศาลเจ้ายุทธนาบ้านนี่ก็ได้ ลูกหลานเอาสร้างมา เฮ็ดบุญเด้อเนี่ยเอาสร้างมาซอยงานเพิ่นเอาสร้างมาซอยงานมาอนุโมทนาบุญนำลูกนำหลานเด้อ ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานเด้อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เฮ็ดอันใดไปก็สมประกอบทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะอย่าให้มีแนวขัดอย่าให้มีแนวขวางเด้อ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำลูกนำหลานเด้อปกปักรักษาดูแล
สวัสดีค่ะพี่นุชลีสวัสดีค่ะ
สาธุเด้อเนี่ยครับการทุนการเมื่อเยอะเด้อในทั้งเจ้าที่เจ้าทานทั้งเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าบ้านเจ้าเขาเจ้าน้องของคุณเอ้ย ญาตะปูอยู่ทางบ้านหัวนาค่ำก็ได้เสื้อเนื้อมาล้างใหม่ล้างมือมาอยู่มากินน้ำลูกน้ำหลานมาอุดมสมบูรณ์ในลูกหลานเด้อ
บ้านนี่นะ
ตักกันเลยบ่ เตรียม
ค่ะเส้นประกำถ้า เส้นเป็นเชือกก็จะเส้นไก่นะคะ
นี่อ่ะเราประกำตัวประกำไว้เนี่ยเชิญเด้อมัดดอกมัดดองมัดน้ำนมน้ำหวานเชิญเด้อจุใจจังหวัดน้ำหวานน้ำเจ้าอุดมสมพรเด้อ
เส้นไก่ต้มสุกค่ะแต่ว่าเส้นเป็นกลุ่มอย่างนี้ก็ เส้นหัวหมูค่ะ
เต้าตุ่มเต้าต้องให้ก็ได้ก่อนมาสุขก่อนมามีก่อนถึงก่อนมานุจำปาตั้งเรือว่าบรรดาบรรณเชิญเด้อ ลาจีลาเตแล้วจุใจจังหวัดจวนโฉกันใจจวนเส้นอ่อนพรกันเจ้าจวนอนุโมทนาบุญนังกวนนังเจ้าปกปักรักษาคุ้มครองดูแลกันเจ้าเด้อ หมูแบน สมประกอบทุกสิ่งทุกอย่างเด้อเท่าเอ้ย
<chuckles>
ดูแลกันเจ้าเด้อคุ้มครองกันเจ้าเด้อ
เรื่องกินเรื่องกิน <chuckles> เรื่องกินต้องยกให้หมูค่ะ <chuckles>
กับจราจร ทรัพย์สมบัติภัตตาคารตั้งเกลียวเอ้ยเชิญเด้อ
โอ้ย หมูแบนกินอยู่ข้างหลังค่ะ
ใจจังหวัดจวนกวนนังเจ้า
ดูค่ะนะเอาหันหลังให้กล้องแล้วค่ะ <chuckles>
โมทนาบุญนังกวนนังเจ้าเด้อคุ้มครองกันเจ้าเด้อเท่าเอ้ย
โอ้ย
อ่ะเท่าเอ้ยงอยแรงงอยเทินอ่ะ เท่าเอ้ยเนี่ยงอยแรงงอยเทินจ้าแล้วจ้าเทินจ้า อุดมสมพรของกวนเจ้าจวนโมทนาบุญนังเจ้าภาพเนาเด้อไงเนี่ย ไอ้จีนจะช่วยงานเนาคุ้มครองเนาเด้อเนี่ยจิมนากันระเบยระบือจิมนากันระบือลือซ่า จิมนาพระตุกาวิสั่งไว้ใจบุญสุนทานองค์อาพิสังยามอตาบอยอนไปจะเรียกจะเรียกกันเจ้าบุญเด้อแม่เด้อเท่าเอ้ย
อันนี้แล้วนี่
ช่วยก่อนช่วยเจ้า
อันมือเจ้าแต่งตัวสร้างแล้วก็จะไปเซ็นยาบปูอีกนะครับ ไปยืนอยู่นั่นแหละครับเซ็นยาบปูแล้วก็เริ่มแห่เลย
อ๋อค่ะ
ครับ
เอาว่าท่านเห็นเขาละวัน
โบเราอยากกินข้าว
กินข้าวก่อน
อ๋อก็
เราโทรไปบอกเขาว่าเราหิวข้าวแห้งแล้วอ่ะ
จะ แต่งตัว
อันทีมงานเนี่ยละทีมงานสั่งง่ายไงทีมงานสั่งงานเลยก็ว่าได้กินค่ะ
ช้างแล้วก็มาเส้น
เตรียมมากินบ่ไหนบัดนี้
กินนั่นนี่ล่ะ
ก็จะกินข้าวก่อนนะคะแล้วก็ทานอาหารก่อน
กินน่ะแล้วกินข้าวกองกินข้าวกอง
แล้วก็ค่อยแต่ง
จ้าแล้วจ้าตื่นจ้าใจจ้า
ชุดให้ช้างแล้วก็จะได้เสร็จเลยค่ะ
มาจะเรียกแล้ววันจบวันใจเด้อ อุดมสมพรของก้อนเจ้า
ค่ะรถ กฐินค่ะรถกฐิน สวยงามมากค่ะอ๋อ ต้นกฐินนี้มีทุกสีเลยค่ะ มีทุกสี ก็จะไป กินข้าวก่อนนะคะ แล้วก็แต่งตัวให้พ่อใหญ่ก่อนค่ะ ค่ะ หลังจากชมไลฟ์สดแล้วก็มาชมคลิปต่อนะคะ ตอนนี้ขบวนก็ มาถึงวัดแล้วค่ะ ก็กำลังจะแห่อ้อม อุโบสถนะคะ ตอนชม ไลฟ์ก็สัญญาณไม่ค่อยชัดค่ะ จะเป็นที่คลื่นสัญญาณนะคะ นี่ให้ชมภาพ เป็นวิดีโอนะคะ
กำลังเอามีอีก ได้สองอันนี้นะพี่ ได้บักหลายเลย ลงไปคมลงไปพวกมันหายหมดแล้ว ใบยี่ใบเดียว
มาแล้วแบงค์ค่ะแบงค์ค่ะ
ไปลาขอยายขอไปยี่
โอ้
ใบยี่ สาธุร่ำรวยทำมาค้าขึ้นเด้ออยู่มันคนยืนใส่นมไว้บ่เอาไว้น้ำกัน
ได้ไปแล้วใบหนึ่ง โอ้ หมูของเราก็อยากได้แบงค์นะคะ
ค่ะ ได้ไปแล้วใบหนึ่ง
เดินเดินเดินเลยลูกเดินเดินเดี๋ยว
จะยากพอได้พี่ตั้งมือจะหอมเก็บเลย จะมือยาวเนี่ย เงิน ไปบ้านยาวเดี๋ยวจะมือจะ คนตัวคนนั้นเพื่อนตัวนี้แหม่ โอ้แม่
เครื่องเสียงส่วนตัวค่ะ ของพ่ออู๊ดนะคะ โอ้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 เหยียบเด็กน้อย <laughs> โอ้ ถอยหลังค่ะถอยหลังชน
ใส่ใส่ถุงใส่ถุง อันนี้เราตั้งกันตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่ไปวัดป่าวัดบ้านตะกลางวัดแจ้ง
ไว้ไหนยาย
โอ้ของข้าว
<laughs> ดูชุลมุนอะไรกันคะโอ้ชุลมุนแบงค์ค่ะแบงค์สีเขียวนะคะ โอ้แม่วอนถูกลุมแล้วค่ะ
โอ้ยหยอดลงทางหลัง
แม่สามรอบเหรอวะ
น่ะนะ
พี่ขวัญกับพ่อใหญ่ค่ะนู่นชายงามค่ะชุดสีฟ้าค่ะสีฟ้า พ่อใหญ่วันนี้ก็จะชุดสีแดงนะคะ ก็ รอบที่3ค่ะ รอบ แห่ รอบอุโบสถนะคะรอบที่3ค่ะ
ปิ้วปิ้วเบกกี้
เครื่องเสียงของเราก็จะอยู่หลังเพื่อนเลยค่ะ
เอ๊ยยังเป็นตาหักแท้
ค่ะตอนนี้ก็แห่ครบ3รอบแล้วค่ะ
มาดูแลนี่ ไม่เสร็จอีกกันอีกนะคะ เด็กๆยัง หวานกันเยอะอยู่ค่ะ
โอ้ยไม่วอนค่ะ ให้ขนมค่ะให้ค่าขนมนะคะ ความหาก็เก็บให้คุณลุงปันค่ะ
เอา ไม่เมาเดี๋ยวโปรยท่านก่อนโปรยท่านก่อนเขาเดียว เอา
ใบเดียวเลยมีใบเดียว
โรยทานแบงค์พันหนึ่งใบใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ สาธุกับแม่วอนด้วยนะคะ โอ้ยลุ้นค่ะลุ้นค่ะลุ้น
หนูดูอาจารย์จอนปิ้นแล้วจอนปิ้นแล้ว ผู้ไปตื่น
รวดเร็วค่ะมองไม่เห็นเลยนะคะ โอ้ค่ะ
ทางไหนทางไหน โอ้ย่าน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 
โอ้
เอาแหละย่านเด็กหน่อย
โอ้ยหมูของเราค่ะได้เยอะกว่าเพื่อนเลยค่ะ ไปดูค่ะไปดูค่ะ ต้องตามมาดูค่ะ อะไรโอ้ค่ะ โอ้ โอ้ไหนหมูคะ
เย็นอยู่ทำไม
โอ้ค่ะดูค่ะ
แม่เลยแม่
มีแต่คนรักนะคะมีแต่คนให้ค่ะหมูค่ะ หมูดาวค่ะหมูดาวมาดูกระเป๋าหมูแบนนะคะ โอ้ค่ะ ค่ะ มีความสุขกันทุกคนเลยค่ะ ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะค่ะ ในช่องพลายทองเงินค่ะ โอ้พ่อใหญ่ของเราอยู่ไหนเนาะค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ในช่องพลายทองเงินค่ะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
ว่าจะไปซื้ออีนี้บ่ล่ะแน่ไปซื้ออีนี้ได้อน่ะ
โอ้โชว์ความสามารถค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ